มาตามเข้ามานี่ นี่พี่สาว ชอบอันจิ่งเจ้าใช่ไหม เฮ้ยไม่ต้องปฏิเสธเราเป็นหญิงเหมือนกันบอกเจ้าตามตรง ข้าไม่ได้ชอบอันจิ่งเจ้าเลย อีกไม่นานข้าก็ต้องไปจากที่นี่นะเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหล่ข้าหรอกข้าเป็นแม่สื่อให้ได้นะ
จริงเหรอ
จริงสิหลี่ชูเย่พูดคำไหนคำนั้นมีข้าอยู่ทั้งคนอันจิ่งเจ้าต้องชอบเจ้าแน่ ไม่นานพวกเจ้าก็แต่งงานกัน เดี๋ยวเจ้าก็กลายเป็นฮูหยินน้อยแล้ว เอางี้ เจ้าดื่มเหล้านี่นิดแล้วข้าเอาไปคารวะอันจิ่งเจ้าแบบนี้ก็เหมือนได้จุมพิษกันถังอ้อมแล้วล่ะ รอนี่นะ